ปฐวียังนิปันนัสสะ เอวังเมอาสิเจตโส อิชมาโนอหังอัจฉะ กิเลเสชาปเยมมา กิงเมอัญญาตเวเสนา ธัมมังสัจจิกเตนิทาสพัญญุตังปาปุนิตวา พุทโธเหสังสเทวเก กิงเมเอเกนะตินเนนะ ปุริเสนาธามทัสสินาสพัญญุตังปาปุนิตวา สันตาเรสังสเทวกัง อิมินาเมอธิการเรนะกเตนะปุริสุตตเมสพัญญุตังปาปุนิตวา ตาเรมิชนะตังพหุง สังสาราโสตังชินทิตวา วิทังเสตวาตโยภเว ธรรมนาวังสมาริหะ สันตาเรสังสเทวกัง เมื่อเรานอนบนแผ่นดิน ได้มีความคิดอย่างนี้ว่า วันนี้ เราเมื่อปรารถนาอยู่ ก็จะพึงเผากิเลสของเราเสียได้ จะมีประโยชน์อะไรแก่เราเล่าด้วยการกระทำให้แจ้งซึ่งธรรมในที่นี้ ด้วยเพศที่ใครๆไม่รู้จัก เราบรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้ว จักเป็นพระพุทธเจ้าในโลกพร้อมทั้งเทวโลก จะมีประโยชน์อะไรแก่เราเล่าด้วยลูกผู้ชายผู้มีร่างกายแข็งแรง ข้ามฝั่งไปผู้เดียว เราบรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้ว จักยังมนุษย์พร้อมทั้งเทวดาให้ข้ามฝั่งไปด้วย ด้วยการกระทำอันยิ่งใหญ่นี้ที่เรากระทำแล้ว ด้วยความเป็นลูกผู้ชายผู้ยอดเยี่ยม เราบรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้วจักยังเหล่าชนมากมายให้ข้ามฝั่งไปด้วย เราตัดกระแสคือสงสารทำลายภพทั้งสามได้แล้ว ขึ้นสู่ธรรมนาวา จากยังมนุษย์พร้อมทั้งเทวดาให้ข้ามด้วย